ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เอตัมมังครมุตตมันเต ขอ ความเคารพ ต่อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีหลวงพ่อ พระครูโอภาสธรรมสถิต ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล และพระครู สถิตพิบูลคุณ เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ ท่านพระครูโอ โกศล วชิรสุนทร เจ้าคณะตำบลหนองเมือง อำเภอม่วงสามสิบ ที่มาร่วมงานเป็นประธาน สงฆ์ในวันนี้เจริญพุทธมนต์เพื่อเฉลิมฉลอง กฐินสามัคคี ในปีนี้ และขอขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูปทุกๆท่าน ที่มาร่วมงานตั้งแต่เช้า จนถึงขณะนี้ บุญกุศลทั้งหลายที่เราท่านทั้งหลายได้สั่งสมได้ร่วมกัน ได้บำเพ็ญ นั่นคือบุญอันมหาศาลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้วางไว้ให้พุทธบริษัททั้งหลายมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ได้ปฏิบัติปฏิบัติตามแนวทาง กฐิน สามัคคีหรือว่ากฐินที่พุทธเจ้าทรงอนุญาตนั้น คำว่ากฐิน เป็นเรื่องของการ กำหนดกฎเกณฑ์เรื่องของผ้า เนื่องด้วยมีพระ ที่มีความประสงค์จะมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ด้วยความรีบร้อนในการเดินทาง การระยะเวลามันก็ไกลพอสมควร แต่ก็ใกล้ในเรื่องของการเข้าพรรษา พระในขณะนั้นก็มีความเร่งรีบ แต่ก็ยังไม่ทันที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในวัดเชตวัน ก็เลยจะต้องจำเป็นพักในวัดเมืองสาเกต จนล่วงไตรมาสสามเดือนในช่วงเข้าพรรษา ช่วงนั้นเมื่อปวารณาเข้าพรรษาออกแล้ว ก็มีความประสงค์เดินทางเพื่อที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ตรัสถามพระทั้งสามสิบรูปนั้น ว่าท่านทั้งหลายมีความอยู่สบายดีหรือ พระสามสิบรูปนั้นก็ทูลตามความเป็นจริงว่าสบายดี เมื่อท่านสวัสบายดีแล้วทำไมเสื้อผ้าอาภรณ์จีวรของท่าน จึงมีความชุ่มไปด้วยน้ำ นี่แหละเป็นบ่อเกิดแห่งการกำหนดเรื่องของการกฐิน เมื่อเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยว่าบอกกับพุทธบริษัททั้งหลาย ว่าหลังจากนั้นออกพรรษาเสร็จถ้วนไตรมาสสามเดือนแล้ว อีกหนึ่งเดือนตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ให้ไปอีกหนึ่งเดือนเป็นการละกัดเป็นการ เอ่อการทานของการกฐินการถวายผ้า ให้กับพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษา ถ้าท่านยังไม่รับผ้ากฐินยังไม่ถวายผ้ากฐินยังไม่ครบในอีกหนึ่งเดือนอย่าเพิ่งเดินทางไปที่ใด ให้อยู่จำพรรษาหรือรอรับผ้ากฐินจากคณะญาติโยมเสียก่อน มิฉะนั้นก็จะเป็นความลำบากในการเดินทาง เพราะในช่วงนี้น้ำมันก็ยังมี น้ำฝนก็มี น้ำหมอกก็มี การเดินทางก็ลำบาก ดินมันยังไม่แห้ง พระพุทธเจ้าก็เลยกำหนดว่าอีกหนึ่งเดือนจากนี้ไป ให้เราพุทธบริษัททั้งหลาย จงทำการถวายทานให้กับพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสนั้นๆ วัดนั้นๆ เพราะฉะนั้นจึงเป็นบ่อเกิดแห่งการทำบุญกาลทาน อีกหนึ่งเดือน วัดของเราก็เช่นกันและทุกๆวัด ก็ต้องมีการทำบุญสังฆทานใหญ่ นั่นคือการทานบุญกฐิน บุญกฐินไม่ใช่เรื่องน้อยๆ เป็นเรื่องสำคัญ บุญกฐินเป็นการกำหนดกฎเกณฑ์จากพระพุทธเจ้าจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ว่าอนุญาตให้พระสงฆ์รับผ้ากฐิน ผ้ากฐินบุคคลที่จะต้องถวายคนแรกคือนางวิสาขา นางวิสาขามหาอุบาสิกาเมื่อได้ยินพุทธเจ้าตรัสเช่นนั้นแล้ว ก็ไปขอความอนุญาตจากพระพุทธเจ้าว่าข้าพเจ้าขอถวายผ้ากฐิน เป็นบุคคลแรกในพระพุทธศาสนา เพราะนั้นในช่วงนี้ เราท่านทั้งหลายก็จึงจำเป็นจะต้องมีการรับผ้ากฐิน เมื่อรับแล้วจะต้องกรานกฐิน เมื่อกรานกฐินเสร็จ จะต้องรับอานิสงส์ของการอยู่ การไป และการรักษา แต่ก่อนในครั้งพุทธกาล ผ้านั้นจะต้อง ได้รับ ฉันทานุมัติ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเก่าผ้าใหม่ผ้าบางสกุล ผ้าอื่นๆที่เกิดขึ้น ไม่เป็นของผู้ใดผู้หนึ่ง เมื่อได้มาแล้วจะต้องมาตัดมาเย็บมาย้อมให้เป็นผืนหนึ่งผืนใด แล้วก็มอบให้กับพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งในวัดนั้นๆ ตามความตกลงของคณะสงฆ์ จึงเป็นผ้ากฐินได้ กฐินไม่ใช่เรื่องธรรมดา กฐินไม่ใช่เรื่องพูดเล่นๆ กฐินเป็นกาลคาถา เป็นกาลทานที่พุทธเจ้า ทำ บอกกล่าวและอนุญาต กฐินก็มีหลายประเภทในปัจจุบันนี้ ไม่ใช่กฐินหลวงกฐินลาดกฐินแล่นกฐินเน่ากฐินโปดกฐินเศร้ากฐินมองกฐินผ่องใส กฐินมีหลายประเภท แต่ที่แน่นอนคือกฐินราชกับกฐินหลวง กฐินหลวงจะต้องเป็นรับราชองค์การจากพระเจ้าอยู่หัว มาถวายให้กับวัดนั้นๆและเป็นวัดหลวงด้วย จึงเรียกว่าเป็นกฐินหลวง และกฐินหลวงอีกชนิดหนึ่งคือได้รับฉันทานุมัติจากพระพุทธเจ้าให้กับคณะหรือเจ้าหน้าที่รับผ้ากฐินนั้นไปถวายทอดแก่วัดราชหรือว่าวัดหลวง เป็นผ้ากฐินหลวง คือเราจะต้องขอ ถ้าเราไม่ขอไม่ได้ รับฉันทานุมัติจากภายใน ส่วนกฐินราชเราทำได้ทุกวัด ทำได้ตลอด เป็นสามัคคีก็ได้ เป็นเจ้าภาพก็ดี แต่วัดของเราเป็นสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจร่วมศรัทธา และแต่กำลังจะเกิด ใครมีน้อยก็ช่วยกัน ใครมีมากก็ช่วยกัน ด้วยแรงด้วยศรัทธา ด้วยอุตสาหะภาคเพียร จตุปัจจัยหรือแรงทานทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบริขาร ไม่ว่าจะเป็นบริวาร ต่างจิตต่างใจต่างแรงศรัทธา ได้นำมาร่วมกันเป็นกองกาลกทานในวันนี้ กล้วยแต่ละหวี แต่ละชิ้นแต่ละอันแต่ละลูกแต่ละอย่าง มีความภาคเพียรเป็นอย่างมากกว่าจะได้เป็นลูกออกมา นี่คือความภาคเพียรของเจ้าของ เป็นของบริวาร เพราะนั้นกฐินที่จะพูดในวันนี้อานิสงส์คงคงจะรู้กันดีว่ากฐิน กฐินมันมีกฐินบูด กฐินเน่า กฐินเศร้า กฐินบริบูรณ์ และกฐินผ่องใสบริสุทธิ์ผุดผ่อง กฐินบูดทำยังไง ไม่ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นหน้าตาผ่องใสหรือไม่ ยิ้มแย้มแจ่มใสหรือไม่ ผู้ที่ทำกฐินนั้นๆ มีกฐินมีเจ้าภาพ ไม่สบายจิตสบายใจ หน้าบุดหน้าเบี้ยวหน้าปูดหน้าไม่รับแขก เนื่องจากบุคคลไม่พอใจในการสร้างบุญสร้างกฐินทาน ก็เลยทำให้เทพไทยเทวาเกิดความไม่พอใจ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเกิดความไม่พอใจ เพราะมีการถกเถียงกัน ไม่ไม่มีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน ติเตียนกันก็เลยทำให้กฐินนั้นบูด หน้าตาไม่ผ่องใส ขางัวขาควาย เฮ็ดบุญกฐินบักใหญ่ แต่ขางัวขาควายเฮ็ดบุญกฐิน เขาก็ตำหนิติเตียน เกิดความน้อยอกน้อยใจกันนาบูดนาเบี้ยว เจ้าภาพเจ้าศรัทธา ก็เลยทำอีกที เป็นกฐินเน่า เป็นหยังมันจะเป็นกฐินเน่า เฮ็ดไปแล้วก็บ่พองบ่ใส เฮ็ดไปแล้วก็บ่แจกบ่จ่าย เฮ็ดไปแล้วก็เก็บไว้ เขาก็ตำหนิติเตียน ไปบอกให้เจ้าภาพฟัง เว้าให้เจ้าภาพได้ยิน ก็เสียใจ มันก็เลยเน่ากฐินนั่น บัดนี้กฐินเศร้า บัดนี้เฮ็ดแล้วก็เว้าก็ว่าตับติเตียนสมปีสมแปรไปแล้ว เว้าจังสั่นเว้าจังสี่ เฮ็ดดีก็บ่ว่าดี เฮ็ดเบิดทุกอย่างก็ยังบ่ว่าเฮา เอ่อ ยังตำหนิติเตียนเฮาอยู่ เจ้าภาพบัดนี้ เจ้าภาพก็เลยเกิดความบ่สำบายใจ เศร้าแล้วบัดนี้ นายเฮ็ดซอกพอกอยู่ เคยเป็นอยู่บ่ไม่ออก เคยเห็นอยู่บ่ เฮ็ดซอกปักอยู่ โอ้ย ถวายบักหลายหนึ่ง เฮ็ดบักหลายหนึ่ง งัวก็ตายสามตัวสี่ตัว หมูก็ตายสี่ตัวห้าตัวเลี้ยง เกียรติเสียมาบักร้อยหนึ่ง ก็ยังว่ากูบ่ดีอีกอยู่ นะ เออ ผู้ห่อก็ห่อ ห่อแล้วห่ออีก ยามเช้าก็ห่อ ยามแลงก็ห่อ จักสิห่อไปหยังนะ เออ เราบ่เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดนะ ผู้มาตั้งต่อห่อก็ห่อห่อหั่นนะ ถือถุงกอกแกบมาสี่ห้าถุงก็สิมาเอา มันก็เศร้าที่นอกเจ้าภาพ เจ้าภาพก็เศร้า โอ้ ว่าสิเฮ็ดพอดีพองาม เฮ็ดแต่มันสมเหตุสมการในการเฮ็ดบุญสุนทานใจบริสุทธิ์ผุดพอง แต่บังเอิญผู้เพิ่นมาเฮ็ดให้เศร้าให้หมองก็มีนะ ห่ออยู่บ่เศร้านะ มันก็เลยเฮ็ดให้เจ้าภาพเศร้าหมอง เพราะนั้นหมู่เฮาบ้านเฮาบ่มีดอก มีแต่ใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง ก็เลยเป็นว่าการทำบุญสุนทานทำบุญกฐินนี่ก็มีใจบริสุทธิ์ผุดผ่องผ่องใส มีจิตศรัทธาห่วมการห่วมงาน เสื่อเหลืองของการถวายทาน บุญมหากฐินสามัคคีวัดป่ากุดน้ำเที่ยงนครแสนแก้ว เป็นมหากฐินอันยิ่งใหญ่ เฮามีจิตมีใจน้อมไปบุญน้อมไปกุศลเกิด เป็นมหากุศลเกิดเป็นบุญกลกทาน ด้วยความสุขสำราญของการทำบุญสุนทานเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเพิ่นก่อ ก็เป็นบุญบริสุทธิ์ยกมือสุดศอกสาธุอนุโมทนาจตุปัจจัยเครื่องไทยทาน เจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้มาทั้งไก่และทั้งไก่ก็อนุโมทนาสาธุนำ ด้วยบุญด้วยกุศลตั้งจิตตั้งใจมาแต่เฮือนแต่ซ่านมาแต่บาทแต่ซอง ก็ด้วยใจบริสุทธิ์ผุดผ่องมาเฮ็ดบุญมหากฐินสามัคคีในปีนี้ที่วัดป่ากุดน้ำเที่ยง บุญนั่นจังบังเกิดบุญนั่นจังหลาย ปีนี้เฮ็ดสองอย่าง บ่ว่าจะเป็นเทเสาเอกเสาโท อืมอุโบสถหลังเตาหมู่เสาเฮาก็เฮ็ดสาธุเป็นนำกัน บุญกุศลนั่นก็บังเกิดบุญนี่เป็นบุญใหญ่ บุญนี่เป็นบุญพ่อบุญนี่บุญแม่บุญนี่เป็นบุญบ้านบุญเมืองบุญนี่เป็นบุญศาสนา การสร้างอุโบสถก็เพื่อ รักษาเพื่อ